The bus, the subway, the tram, the train.
ก็คือบัตรเดียวใช้ได้หมดค่ะ ไม่ว่าจะเป็น tram subway หรือว่ารถบัสจะใช้บัตรเดียวกันหมด ความปลอดภัยบนท้องถนน ที่นี่แค่ไปยืนอยู่ใกล้เส้นทางม้าลาย รถเขาก็หยุดให้ละค่ะ Hola
Hola, ¿qué tal?
เป็นไงกันบ้างคะ วันนี้เราก็จะมาคุยกันเกี่ยวกับเรื่องที่ชอบแล้วก็ไม่ชอบที่สเปนนะคะ พูดเรื่องที่ชอบก่อนเลยแล้วกัน เรื่องที่ชอบ <laughs> คิดไม่ออก เรื่องที่ชอบที่สเปนก็คือเอ่อรถสาธารณะค่ะ ที่จะมาตรงเวลา แล้วก็ไม่ว่าจะเป็น tram subway หรือว่าหรือว่ารถบัสจะใช้บัตรเดียวกันหมด ไม่เหมือนที่กรุงเทพเนาะที่แบบ เอ็ม อาร์ ที บัตรหนึ่งเอ้ยเป็นเหรียญ แล้วถ้าขึ้น บี ที เอส เป็นบัตรอะไรแบบเนี้ยค่ะ ที่นี่บัตรเดียวใช้ได้หมดเลย ถูกไหม
Sí. The bus, the subway, the tram, the train.
ก็คือบัตรเดียวใช้ได้หมดค่ะ ไม่ว่าจะใช้ยานพาหนะสาธารณะอะไรก็ตาม เรื่องที่สองก็คือ <laughs> โรงเรียนกับโรงพยาบาลฟรีค่ะ
Well, not free, with taxes, né?
ก็เพราะว่าเขาเก็บค่าภาษีไปแล้ว แล้วเขาก็เอาค่าภาษีตรงนั้นไปบริหารจัดการเอ่อเรื่องโรงเรียนกับเรื่องโรงพยาบาลค่ะ ก็คือฟรีทุกคน ถ้าเทียบกับไทยก็เรียนฟรีประมาณถึงม หก ค่ะ จนกว่าจะเลือกเรียนได้ว่าจะไปเรียนสายไหน
And university also is not free, free one hundred percent, but it's like very cheap.
อย่างมหาลัยก็ไม่ได้ฟรีร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ว่าเสียค่าเทอมถูกแบบถูกมากๆอะค่ะ
Because here education is mandatory. Every kid has to go to school, so it has to be free.
เพราะว่าที่นี่เขามีกฎหมายค่ะว่าทุกคนจะต้องไปโรงเรียน ถ้าเขารู้ว่าบ้านไหนมีลูกแล้วไม่ส่งลูกไปโรงเรียนตำรวจก็จับนะคะ
But even if you don't have a job or you don't have money, you can go to school, you can go to the hospital, because it's paid by the taxes of everybody else.
ถึงแม้ว่าคุณจะไม่มีงานทำจะไม่มีบ้าน ไม่มีอะไร แต่คุณสามารถไปโรงเรียนได้ฟรี ใช้โรงพยาบาลได้ฟรี
And you can also apply to eat at school for free, you know, depending on your situation.
หรอ
You can have like a scholarship for the food and everything.
แล้วเขามีอาหารฟรีให้กับเด็กที่ไม่มีที่โรงเรียนด้วยนะคะ แบบไม่มีค่าอาหารอย่างเงี้ยค่ะ เคยเห็นเขาจะมีสถานที่แจกขนมปัง แจกอาหารสำหรับ homeless สำหรับคนจนสำหรับคนไม่มีบ้านนะคะ และเรื่องต่อไปก็คือความปลอดภัยบนท้องถนน ก็คือที่นี่ หัวเราะแหละ
Just remember you pushing the button and waiting for the car to stop.
<laughs> ก็คือที่นี่แค่ไปยืนอยู่ใกล้เส้นทางม้าลาย รถเขาก็หยุดให้ละค่ะ ถ้าเอาเท้าแตะเหยียบทางม้าลายเมื่อไหร่รถก็จอดค่ะ เพราะว่าถ้าเกิดเราข้ามทางม้าลายแล้วโดนรถชนคือคุณ จะโดนยึดใบขับขี่และโดนลงโทษหนักมากๆค่ะ ถึงจะไม่มีไฟเอาไว้กดข้ามถนนแค่ทางม้าลายเป็นสีขาวดำเฉยๆก็ต้องหยุดค่ะ
You remember the first time you were afraid to cross? I had to push.
ครั้งแรกที่มาที่นี่นะคะ เราไปกับแม่เดวิดด้วยความเคยชินรถมันกำลังมาใช่ไหมเรากำลังจะข้ามทางม้าลายเราก็ยืนหยุดให้รถไปก่อน เพราะเราเป็นคนไทยเราที่เมืองไทยเราต้องให้รถไปก่อนเสมอ แต่พอมาอยู่นี่แม่กระชากแขนไปเลยค่ะ ดึงแขนให้ลงถนน แล้วลงถนนปุ๊บรถก็หยุดปั๊บเลยค่ะ
For you must look like we want to kill ourselves. Like we see the car coming, but we go on the road.
ใช่ เราเป็นคนไทยเนาะเราก็ต้องดูรถก่อนหรือให้รถไปก่อน แต่ที่นี่คือเดินเลย ถ้าอยากจะข้ามถนนก็คือข้ามเลย รถจะต้องหยุดตลอดค่ะ เหมือนกับ priority ความสำคัญคนมาก่อนรถค่ะ แล้วก็ทางเท้าเนี่ยจะกว้างแล้วก็สะดวกกับผู้พิการด้วยค่ะ คือคนพิการสามารถไปไหนมาไหนเองได้เหมือนคนธรรมดาทั่วไปเลย จะไปจ่ายตลาดไปซูเปอร์ไปอะไรทุกอย่างเขามีเอื้อต่อการใช้ชีวิตของคนพิการนะคะ มันจะมี slope ให้ให้รถวิ่ง แล้วก็
And we don't we don't have motorbikes on the sidewalk.
<laughs> เดวิดบอกแล้วเขาก็ไม่มีมอไซค์ที่มาขี่บนทางเท้าด้วยค่ะ
Mosai.
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็มีเลนจักรยานค่ะ จักรยานแล้วก็สกูตเตอร์สามารถขี่ได้ แล้วก็มีมีค่อนข้างเยอะค่ะ ครอบคลุมหลายพื้นที่
Now you can go from here to the center by scooter
ใช่คือ
in twenty-five minutes.
นี่ก็ชอบขี่สกูตเตอร์ไปในเมืองค่ะ คือสะดวกกว่านั่งรถ tram หรือ train อะไรแบบเนี้ย ขี่มันสนุกอะเนาะได้เห็นนู่นเห็นนี่ ต่อไปก็เป็นค่าอาหารค่ะ อาหารที่นี่ราคาไม่แพง ถ้าเทียบกับเมืองอื่นๆ หรือประเทศอื่นๆในยุโรปค่ะ
But not not spicy. We don't have spicy food.
แล้วก็อย่างหนึ่งก็เป็นคนไม่กินอาหารฝรั่งนะคะ แต่ว่าอาหารสเปนคือชอบ เพราะว่ามันไม่เลี่ยน มันจะมีแบบสตูที่เป็นมันฝรั่งกับเนื้อค่ะ ที่แม่เดวิดทำมันอร่อยมากๆ แล้วถ้าเราเบื่อมันมันไม่เผ็ด เราก็ซื้อพริกร้านจีนมาเติมลงไป มันก็อร่อยแล้ว
Even when Spanish people say this is spicy, it's not.
ช่วงแรกๆเวลาแม่เดวิดบอกว่า อุ้ยเนี่ยอย่าให้กิเก้กินนะ กิเก้ลูกชายอะค่ะ อย่าให้กิเก้กินนะมันเผ็ด แล้วพอเราไปให้ลูกกินลูกก็กินได้เฉย คือเผ็ดของเขาคือใส่พริกไทยเยอะ หรือไม่ก็กระเทียมเยอะใช่ไหม นั่นคือเผ็ดสุดๆแล้ว เรานี่กินพริกกันเลย พูดถึงเรื่องที่ชอบไปแล้ว คราวนี้เรามาพูดถึงเรื่องที่ไม่ชอบกันบ้างค่ะ
ไม่มี
มี
ไม่มีอะไร
ก็คือเรื่องแรกเลยที่ไม่ชอบมากๆก็คือการใส่รองเท้าในบ้านค่ะ ยิ่งช่วงก่อนโควิดนี่คือ คือใส่ในบ้านเลยอะใส่เหยียบไปถึงในห้องนอนเรา
Bedroom, bathroom,
ใช่
kitchen.
เรารับไม่ได้ เราคนไทยเราถอดรองเท้าตลอดอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่ามันสกปรกแต่โชคดีตรงที่พอมันมีโควิดที่บ้านเดวิดอย่างเงี้ยเขาก็ถอดรองเท้ากันตรงโถงทางเดินก่อนเข้าบ้านแบบเนี้ยค่ะก็คือดีขึ้นมาระดับหนึ่งคนก็เริ่มตระหนักมากขึ้นว่ามันมีความสกปรกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
But every time they come to our house, you have to mop after.
แล้วตอนแรกเหมือนคนโรคจิตคือเวลามีญาติเดวิดมาบ้านอย่างเงี้ยพอเขากลับไปคืออีนี่จะกวาดถูถูแล้วถูอีกถูแบบ <laughs> ให้มันสะอาดนั่นแหละไม่ชอบแล้วเรื่องที่สองคือสำคัญมากคือสายฉีดตูดบ้านเราเราเติบโตมากับสายฉีดตูดมันชำระล้างได้แบบตรงจุดแต่ว่าฝรั่งเขาจะไม่มีสายฉีดตูดแต่เขาจะมีเป็นโถนั่งต่างหากมาค่ะในห้องน้ำก็จะมีสองโถโถหนึ่งเอาไว้อึฉี่อีกโถหนึ่งเอาไว้ล้างก้นอย่างเงี้ยค่ะ
But most people don't use it
อืมแต่ก็ฝรั่งบางคนก็ใช้บางคนก็ไม่ใช้แต่แต่เราใช้นะก็คือดีกว่าไม่มีอะไรให้ล้างอะเนาะคือถ้าล้างด้วยกระดาษอย่างเดียวมันไม่โอเคมันไม่สะอาดต้องล้างน้ำด้วยเสมอ
because we close like this, clean cut.
ทุเรศว่ะ แล้วก็คือไอ้โถอ่ะมันกินเนื้อที่ห้องน้ำอ่ะแทนที่ห้องน้ำมันจะมีที่กว้างเพิ่มขึ้นนะไว้วางชั้นอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องเอามาวางไอ้โถเอาไว้ล้างก้นด้วยอย่างเงี้ยค่ะ
But it's safer because some guns in Thailand hurt
Not that much we can adjust the volume
me. Some of them cannot adjust, and then you do like psh, and you die.
มันก็ มันก็ปรับได้อะเนาะตรงหัวตรงไอ้ตรงวาล์วน้ำว่าแรงแรงมากแรงน้อยอะไรอย่างเงี้ยเวลากินข้าวค่ะคนสเปนกินข้าวมื้อกลางวันบ่ายสองมื้อเย็นสามทุ่มคือมาครั้งแรกคือแบบโอ้โหหิวไส้ขาดหิวแบบหิวชิบเป่ง
You eat all the time, so what is the problem?
ก็คือต้องหาอะไรกินก่อนบ่ายสองเสมอค่ะคือมื้อเช้าก็กินนะแล้วก็ต้องกินอะไรอีกระหว่างนั้นไม่งั้นถ้ารอไปจนถึงบ่ายสองตายตาย
Because also here people eat, the whole family, they have to wait for each other. You cannot start eating before everyone else is at the table. So sometimes it's very late for me too.
วัฒนธรรมของคนสเปนเขาค่อนข้างจะรักครอบครัวกันมากเลยค่ะก็คือตอนกลางวันเนี่ยถ้าใครทำงานใกล้บ้านก็จะกลับมากินข้าวบ้านใครโรงเรียนใกล้บ้านก็จะกลับมากินข้าวบ้านพร้อมหน้าพร้อมตากันนะคะเขาก็เลยกินข้าวกันบ่ายสองเพื่อที่จะรอกินพร้อมๆกันทุกคนแล้วก็มื้อเย็นมื้อเย็นคือสามทุ่มแต่ระหว่างสามทุ่มจะมีมื้อระหว่างนั้นเขาเรียกว่าเมเรียนดาก็คือเขาเรียกว่าของว่างเนาะแต่ก็ประมาณว่ากินครัวซองกิน เบเกอรี่กับกาแฟกับชาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็มื้อเบาๆ
We have desayuno, breakfast, almuerzo is like brunch, comida, lunch, merienda, like a snack, and cena, dinner. And then you have second dinner and sometimes third.
เรื่องต่อไปก็คือร้านค้าต่างๆ เขาจะปิดวันอาทิตย์ คือปิดทุกวันอาทิตย์ค่ะ ห้างอย่างไอ้พวกซูเปอร์มาร์เก็ตที่ที่คนนิยมไปอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะปิดวันอาทิตย์ ปิดทุกร้าน ร้านเสื้อผ้าก็ปิด เปิดแต่ร้านอาหารนะคะ คือเราไม่ชอบ เราแบบปกติเสาร์อาทิตย์วันหยุดแทนที่เราจะได้ไปห้างไปช้อปปิ้งไปอะไรอย่างเงี้ย เอ้า ได้แค่วันเสาร์วันเดียววันอาทิตย์ปิดอย่างเงี้ย
People need to rest, mate.
และอีกอย่างหนึ่งตอนกลางวันจันทร์ถึงเสาร์เนี่ยไอ้ร้านค้าพวกเนี้ยก็ปิดปิดเพื่อที่จะไปกินมื้อกลางวันด้วยใช่ไหม like two to five
They mm, normally yes, two to five, two to four and a half.
ร้านซูเปอร์ทั่วไปเนี่ยวันจันทร์ถึงวันเสาร์ก็ปิดด้วยนะคะ ปิดตั้งแต่บ่ายสองถึงไม่บางร้านบ่ายสองถึงสี่โมงเย็นบางร้านบ่ายสองถึงห้าโมงเย็นปิดเพื่อที่จะไปแบบเอ่อกินกินอาหารกลางวันนะคะแล้วก็เปลี่ยนกะกันด้วยปะ
Sometimes, yeah, sometimes no.
อื ม
Anyway, it's fine for me. I mean, one day is closed is okay.
และอีกอย่างหนึ่งที่ไม่ชอบก็คือไม่มีสตรีทฟู้ดค่ะ ไม่มีอาหารข้างทาง มีแต่ร้านชูโรสซึ่งมันก็
Yeah.
ไม่ได้มันไม่ได้สตรีทฟู้ดเนาะ
That uh, no, and it just they cannot do it every day. So it's just like on the weekends.
กฎหมายที่นี่เขาห้ามเปิดร้านร้านเขาเรียกว่าอะไรร้านชั่วคราวบนถนน สมมุติว่าเราจะเอาแผงไปตั้งบนถนนมุมนั้นของเราแบบเนี้ยแล้วขายของทุกวันอย่างเงี้ยไม่ได้ จะได้เป็นบางวันนะคะเขาก็จะได้เป็นใบอนุญาตแบบอ่ะวันอาทิตย์ให้ให้ขายได้สามชั่วโมงนะตรงนี้อะไรแบบเนี้ยค่ะ ก็จะมีร้านแบบคล้ายๆกับฟู้ดทรัคเนาะเป็นชูโรส
Mm.
เล็กๆไปตั้งขายเฉพาะวันค่ะ แต่ว่าไม่มีสตรีทฟู้ดที่แบบเดินไปซื้อได้ทุกวันแบบเนี้ย แล้วคนที่นี่ส่วนใหญ่เขาก็ทานอาหารที่บ้านกันเป็นหลักค่ะ จะทานนอกบ้านก็เสาร์อาทิตย์แค่นั้นค่ะ เพราะว่าทานที่บ้านมันจะประหยัดกว่าเยอะ
And also the rules here for food, to sell food to other people, is like very strict because it's something that you eat. If you get sick, if I buy something from you and I get sick, I can take you to court because you poison me.
อือ ฮึ
So there are many rules about health in the kitchen of a restaurant. Everything must be super clean. Also with the smoke, okay, you cannot just throw your smoke in the street. You must have like a chimney, like a pipe very high, so it doesn't disturb anyone. So that that in Thailand, the muping, that they have the ventilator and they make like shh, look like New York.
<laughs>
That here is not, not possible.
Smoke.
Your smoke cannot affect other people. Yeah, and that's funny because another thing that you don't like is that people smoke a lot
ใช่
in the street, and that's okay. I don't know why.
ก็คือร้านอาหารที่นี่ทุกร้านจะต้องมีใบอนุญาตแล้วก็กฎหมายค่อนข้างจะเข้มงวดเคร่งครัดมากค่ะว่าเรื่องความสะอาดความปลอดภัยเรื่องการกำจัดกำจัดควันต่างๆกำจัดของเสียในร้าน อีกเรื่องหนึ่งที่ไม่ชอบก็คือ คนสเปนสูบบุหรี่กันหนักมากตามถนนเดินไปสูบไปผู้หญิงผู้ชายสูบกันเยอะมาก
But you cannot smoke around schools, around hospitals, inside places, but in the street, in parks, you cannot smoke.
อื ม
But in the street, you can. So,
เอ้ยขอติง I saw nurse and doctor smoke at the hospital.
uh, inside, no.
Not inside, outside, at the parking.
Ah, the parking maybe, I don't know.
เขาบอกว่าห้ามสูบใกล้สถานพยาบาลหรือโรงเรียนแต่ว่าตอนนั้นไปโรงพยาบาลแล้วเห็นหมอกับพยาบาลมาสูบบุหรี่กันหน้าประตูใกล้ๆประตูทางเข้าโรงพยาบาลนะคะ
Mm.
ก็เป็นเรื่องปกติทุกคนสูบกันแม้แต่ พยาบาลกับหมอ
Okay, now things that I don't like about Thailand.
<laughs> จบแล้วค่ะ <laughs> พอวันนี้ก็ประมาณนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวคราวหน้าเราจะมาเรียนเรื่องอะไรก็คอยติดตามกันด้วยนะคะ แล้วก็ใครอยากไปเล่นหรือทบทวนคำศัพท์ก็ไปเล่นใน Instagram ได้นะคะ โพสต์ทุกวันค่ะ
Sí.
แล้วก็ช่วยกดไลค์กด subscribe ให้พวกเราด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ Adios
Adiós, hasta pronto.
Pepper. What is pepper? Again?
It's broken.
ก็เดี๋ยวพูดเดี๋ยวก็ใส่ลูปติ้งตั้งตั้งตึงอย่างเงี้ยดีไหม
Okay. Tang, tang, tang.
หรือว่าจะเรื่องที่ไม่ชอบก่อนดีวะ